สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักของชาวลัคนาราศีพิจิก หนึ่งถึงสิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาดูกันนะคะว่าชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะ จะเป็นยังไงบ้างความรักของคุณในช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้ดาวศุกร์คือดาวตัวแทนการเงิน ดาวตัวแทนความรักนะคะ ได้ตำแหน่งมหาอุดนะคะ มีตำแหน่ง ดีมากๆนะคะ มีตำแหน่งดีมากๆสำหรับชาวพิจิกค่ะ คนโสดช่วงนี้กำลังจะได้พบเจอเนื้อคู่ หรือกำลังจะได้พบเจอคู่รักนะคะ คู่รักครอบครัวเนี่ยบางครั้งบางคราวนะคะ อาจจะมีโอกาสนะคะ คู่รักคู่ใดที่ต้องการปรารถนา อยากจะมีบุตร อยากจะมีน้องก็จะมีโอกาส แล้วก็ชาวพิจิกจะมีโชคจากคู่ด้วยนะคะ ชาวพิจิก ส่วน ชาวพิจิกคะช่วงนี้ดาวประจำตัวของคุณไปอยู่ร่วมกับเสาร์ก็ระมัดระวังนิดนึงนะนะคะ ระวังในเรื่องของเอ่อปัญหาญาติในบ้านก็ได้นะคะ หรือช่วงนี้คุณอาจจะมีธุรกรรมเกี่ยวข้องกับบ้าน เกี่ยวข้องกับทรัพย์สินนะคะ อารมณ์ประมาณนั้นได้นะคะ หรือแม้แต่กระทั่งว่า เอ่อมีค่าใช้จ่ายได้นะคะ ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเอ่อข้าวของเครื่องใช้ได้นะคะ ช่วงนี้ชาวพิจิกก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะนะคะ ระมัดระวังในเรื่องของเอ่อ อะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ อย่าไป เอาง่ายๆก็คืออย่าไปไว้เนื้อเชื่อใจใครนะคะ ในเรื่องของการทำธุรกรรมนะคะ อย่าไปไว้เนื้อเชื่อใจใคร อ่ะทีนี้มาดูกันค่ะ เพราะว่าดาวพุธกับดาวราหูยังอยู่ร่วมกันนะคะ ดาวพุธดาวราหูอยู่ร่วมกันเนี่ย การเสียเงินอะไรอย่างนั้นนะก็ต้องดูก็ต้องประคับอย่าไว้เนื้อเชื่อใจใครเอาง่ายๆนะคะ มาดูกันค่ะ คู่รักครอบครัว นะคะกำลังจะเกิดโอกาสใหม่ๆเกิดขึ้น โอกาสที่คุณรออยู่นะคะ โอกาสใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ หรือสิ่งอะไรก็ตามที่คุณเพียรพยายามอยู่ คุณต้องการความสำเร็จนะคะ อาอารมณ์ประมาณนั้นจะเกิดขึ้น ชาวพิจิกช่วงนี้มีอีกหนึ่งสิ่งคู่รักครอบครัวนะคะ ระวังในเรื่องของอารมณ์เบื่อๆหน่ายๆเซ็งๆตัวเองนิดนึงนะ อยากจะได้อะไรใหม่ๆมากกว่า หรืออยากจะทำอะไรใหม่ๆมากกว่าได้ หรือตัวตนของคุณเองนี่แหละนะคะ อารมณ์อยากจะเริ่มต้นนู่นเริ่มต้นนี่นะคะ จริงๆโอกาสมาแล้วนะคะ โอกาสของคุณกำลังจะเกิดขึ้น โอกาสดีๆในรอบ สิบสอง ปีก็กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ปลายเดือนนี้ดาวพฤหัสจะมาเล็งรักคุณนะนะคะ ส่วน ชาวพิจิกค่ะนะคะ ใครรองานนะคะ ใครรองานการรอของคุณนั้นนะคะ บางครั้งบางคราวคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยบางทีบางครั้งทำไมข่าวคราวไม่มีมาเลยทำไมมันเงียบหายนะคะอ่าช่วงนี้โอกาสมาแล้ว อยู่ดีๆคุณจะได้ข่าวคราว อยู่ดีคุณจะได้โอกาสการเริ่มอะไรใหม่ๆ และสิ่งสำคัญเลยค่ะ ชาวพิจิก ใครที่ทำงานรับจ็อบจะมีงานเพิ่มขึ้นนะคะ จะมีโชคมาจากงานนะคะ แล้วก็ชาวพิจิกช่วงนี้อาจจะหมายถึงอะไรเอ่ยนะคะ อาจจะหมายถึง ตัวเองมีเกณฑ์ด้วยนะคะ มีเกณฑ์ในเรื่องของ อ่าการเดินทางก็ได้ด้วยนะคะ คู่รักครอบครัวระวังสุขภาพร่างกายของคนในครอบครัวนะคะ ระวังนิดนึง หรืออาจจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่หนึ่งมีเกณฑ์การ ผ่าตัดผ่าเจาะหรือชาวพิจิกการเดินทางนะคะการเดินทางการขับขี่ยวดยานพาหนะก็อย่าประมาทนะคะอย่าประมาทเท่านั้นค่ะนะคะคู่รักครอบครัวส่วนใครกำลังคิดจะตัดสินใจทำบ้านจะมีโอกาสได้ทำบ้านหรือหมายถึงว่าการที่คุณจะยื่นเรื่องกู้นะคะธุรกรรมการเงินต่างๆนานานะคะ ไปในเรื่องของทรัพย์สินนะทรัพย์สินตรงนี้ได้ทั้งบ้านได้ทั้งรถนะคะก็จะมีโอกาสด้วยเช่นกันนะคะส่วนช่วงนี้พยายามอย่าให้ใครยืมเงินนะคะชาวพิจิกเดี๋ยวจะมีปัญหานะคะคนที่คนไกลตัวหรือว่าแค่คนรู้จักหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ พยายามอย่าให้ใครยืมเงินนะคะ ส่วนช่วงนี้ค่ะนะคะ ชาวพิจิกมีอะไรอีกบ้าง ระวังนิดนึงนะคะระวังในเรื่องของอะไรเอ่ยข้าวของเครื่องใช้นะคะ ข้าวของเครื่องใช้เสียหายนะคะหรือมองในมุมดีๆกำลังจะได้ข้าวของเครื่องใช้ใหม่ๆนะคะอันนั้นน่ะก็โดดเด่น งานกำลังเริ่มต้นใหม่โอกาสใหม่ๆจะนำพาความก้าวหน้านะคะมาให้กับชาวพิจิกอย่าลืมว่าตั้งแต่วันที่สิบสามเมษายนนะคะดาวเจ้าเรือนการงานนะคะคือดาวอาทิตย์นะคะคือดาวอาทิตย์ จะโดดเด่นมากๆจะมาเป็นมหาอุดมากๆนะคะอ่าคุณกำลังจะมีงานใหม่ๆหรืองานเพิ่มเติมหรืองานออนไลน์หรืองานตรงนี้มันเป็นงานฟรีแลนซ์ของคุณก็ได้นะคะใครทำอาชีพเกี่ยวกับสื่อเกี่ยวกับบันเทิงเกี่ยวกับอะไรงานบริการก็จะโดดเด่นเช่นกันนะคะก็จะโดดเด่นเช่นกันค่ะนะคะ ชื่อเสียง นะคะจะนำพาซึ่งชื่อเสียงด้วยความสามารถของคุณเองนี่แหละ นะคะ ส่วนใครที่อยากจะมีงานเพิ่มหรืออยากจะเปลี่ยนงานเลยอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเลยในสายงานใหม่ๆนะคะต้องการความสำเร็จทางด้านอื่นคุณจะมีโอกาสในความสำเร็จทางด้านอื่นและมีหนำซ้ำชาวพิจิกบางท่านได้ติดต่องานทางไกลด้วยนะคะหรือได้ทำงานเกี่ยวข้องกับการต่างประเทศอย่างนี้ก็ส่งผลดีกับชาวพิจิกมากๆนะคะส่วนสำหรับคนที่มีประเด็นค่ะนะคะดาวคู่อยู่ร่วมกับดาวเอ่อ ไม่ใช่ดาวคู่ดาวประจำตัวของคุณอยู่ร่วมกับดาวเสาร์ นะคะคนที่มีประเด็นระมัดระวังปัญหาความรักนะคะ ให้ประคับประคองกันไปนิดนึงหรืออาจจะเป็นช่วงจังหวะแค่ห่างเหินกันเฉยๆได้ไหมได้นะคะต้องระมัดระวังนิดนึงอารมณ์ของคุณเองก็ได้อารมณ์ของคุณรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันเบื่อเบื่ออยากๆนะคะหรืออารมณ์ของคุณเองก็ได้นะคะมันเป็นอารมณ์ของคุณมากกว่านะที่ต้องการแบบว่าหรืออาจจะเป็นคุณนี่แหละหรือเป็นเขาก็ได้ที่คุณรู้สึกได้ว่าต้องการทางเลือกใหม่นะคะอารมณ์ประมาณแบบนั้นหรือช่วงนี้คุณกับเขานะคะมันมีปัญหากันมาสักพักหนึ่งแล้วเข้ากันไม่ค่อยได้แต่จะใช้ความพยายามประคับประคองความสัมพันธ์ช่วงนี้ก็อาจจะระมัดระวังไปรับรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างไปส่องเจอบางสิ่งบางอย่างนะคะสิ่งที่ไม่เคยรับรู้ก็จะได้รับรู้นะคะตรงนี้เกิดขึ้นได้เช่นกันแต่ถ้าเป็นคนเป็นคุณเป็นผู้กระทำเนี่ย ถ้าเป็นคุณเป็นผู้กระทำหรือมีความต้องการอยากจะเปลี่ยนแปลงนะคะหรือกำลังคุยกับคนอื่นระวังแฟนคุณส่องเท่านั้นเองค่ะนะคะของชาวพิจิกนะ ทีนี้นะคะเรามาดูกันค่ะว่าฝั่งเขาเป็นยังไงบ้างและในบางเคสมีเกณฑ์การจบกันนะคะ เรามองว่าอาจจะเป็นเพราะว่าคุณกับเขาเนี่ยมันมีอะไรที่เหนื่อยล้าหรือใช้ความพยายามปรับตัวเข้าหากันละแต่มันเหมือนกับว่าทุกอย่างมันนิ่งทุกอย่างมันไม่มันเหมือนเดิมทุกอย่างมันไม่ดีขึ้นนั่นแหละค่ะ ระวังการจบกันระวังการห่างเหินกันระวังฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอยากจะอยากจะไปเขาเรียกว่าอยากจะทำอะไรที่แบบว่าเป็นทางของตัวเองนะคะหรือต้องการแบบว่า ต้องการแบบว่า ไปที่ชอบนะคะต้องใช้คำว่าไปที่ชอบต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ ป้องกันอย่างเดียวค่ะอะไรใดๆก็ได้ให้มันผ่านช่วงนี้ไปก่อนนะคะของชาวพิจิกให้ผ่านพ้นช่วงนี้เดี๋ยวจังหวะชีวิตจะดีนะคะเดี๋ยวจังหวะชีวิตจะดีต้องประคับประคองไปให้ได้ทีนี้ค่ะมาดูกันนะคะ ฝั่งเขาคนนั้นของชาวพิจิกตำแหน่งความรักต้องบอกไว้นิดนึงค่ะสลับตำแหน่งกันได้ระหว่างผู้กระทำแล้วก็ผู้ถูกกระทำอาจจะเป็นฝ่ายคุณเองที่เป็นผู้กระทำแล้วก็อาจจะเป็นฝ่ายเขาเองที่เป็นผู้กระทำนะคะเรามองว่าช่วงนี้ความรักของชาวพิจิกใครที่มีปัญหาระวังการแตกหักนะคะ ระวังการเลิกลาแบบปุบปับฉับพลันนะคะ อ่าอาจจะเป็นเพราะเขาก็ได้ที่เขามีอะไรปกปิดปิดบังคุณ นะคะหรือเขากำลังจะไปสานสัมพันธ์กับใครสักคนที่เขาปกปิดปิดบังคุณอยู่นะคะตรงนี้นี่คือปัจจุบันในตัวเขาถ้าเขาไปสานสัมพันธ์กับใครที่เขาปกปิดปิดบังคุณย่อมหมายถึงว่าคนคนนั้นอาจจะมีอะไรที่มันเป็นผลประโยชน์กับเขาหรืออาจจะมีอะไรที่สามารถ support ดูแลเขาได้นะคะหรือเรื่องตรงนี้นะคะระหว่างคุณกับเขามันเป็นปัญหาเพราะหนึ่งความแตกต่างความแตกต่างในเรื่องของสถานะความแตกต่างในเรื่องของสังคม ความแตกต่างในเรื่องของเอ่อครอบครัวอะไรใดๆก็แล้วแต่แล้วก็ที่สำคัญค่ะในบางเคสอยู่ใน ในบางเคสเป็นคู่รักสายเปย์นะคะคู่รักสายเปย์ตรงนี้มันมีเรื่องของผลประโยชน์นะมันอาจจะมีการขัดแย้งกันนะคะตรงนี้หรือเขาไปมีใครใหม่ๆที่เป็นผลประโยชน์หรือเอื้อหรือเอื้อประโยชน์กับเขาก็ได้นะหรือเขาคาดหวังว่าเขาจะ เริ่มต้น ที่เขาคุยกับคนอื่นนั้นนะเขาคาดหวังว่าคนคนนั้นอาจจะสร้างความมั่นคงอะไรให้กับเขาบางสิ่งบางอย่างได้มาส่งเสริมเขาบางสิ่งบางอย่างได้นะคะตัวเขาเองก็หมายถึงอะไรการมีทางเลือกความรักครั้งใหม่ อาจจะเป็นเพราะหนึ่งคุณกับเขามันล้ากันมามันพยายามกันมาแล้วมันไม่มีอะไรดีขึ้นมันเป็นการหมดใจไหมเรามองว่ามันเป็นการหมดใจนะคะมองว่ามันเป็นการปล่อยวางมองว่าเป็นการตัดสินใจโดยตัวเขาเองนะคะโดยตัวเขาเองก็ได้ว่าอ่ะตอนนี้เขาก็อยากจะลองอ่ะอยากจะทำอะไรใหม่ๆตามอำเภอใจของเขาหรืออยากจะคุยกับคนอื่นตามอำเภอใจของเขานะคะ มาดูความในใจของชาวพิจิกกันค่ะ คุณอยากจะเป็นคุณอยากจะสร้างครอบครัวกับเขาหรอ เรามองว่าคุณอยากจะสร้างครอบครัวกับเขาแต่การคบหาของคุณกับเขาเนี่ยมันอาจจะมีความมั่นคงแต่มันได้ได้มาแค่ระดับหนึ่งพอมาระดับหนึ่งแล้ว ความสัมพันธ์มันหยุดชะงักนะคะมันนิ่งมันไม่ดีขึ้น นะคะตรงนี้แต่เราก็มองว่าชาวพิจิกคุณก็ลองพยายามแล้วอะในความสัมพันธ์แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นความพยายามของคุณคุณรู้สึกว่าตอนนี้ มันล้าแล้วไหมนะคะมันล้าหรือแม้แต่กระทั่งว่าคุณรู้ว่า เขาไปเริ่มต้นปิดบังอะไรคุณบางสิ่งบางอย่างมีความลับอะไรกับคุณบางสิ่งบางอย่างทำให้คุณได้รู้สึกว่าอ่ะต่อไปนี้เราต้องคิดทบทวนแล้วนะหาด้วยเหตุและผลละว่าเขากับเราเนี่ยวันข้างหน้ามันจะมีโอกาสไปต่อกันได้จริงหรือเปล่านะคะหรือตอนนี้คุณกำลังอยู่ในช่วงของคนคนที่กำลังเว้นระยะห่างเพื่อทบทวนได้เพื่อตัดสินใจได้เพื่อใช้เหตุและผลกับตัวเองได้ว่าอ่ะระหว่างคุณกับเขามันจะมีโอกาสไปตามความฝันของคุณหรือเปล่าถ้าไม่ใช่นะถ้าไม่ใช่การเว้นระยะห่างตรงนี้อาจจะเป็นจุดเริ่มต้น จุดเริ่มต้นของการห่างเหินจริงๆคือจุดเริ่มต้นของคุณที่คุณรู้สึกว่าอ่ะฉันจะมีทางเลือกใหม่บ้างแล้วนะคะอารมณ์ประมาณนั้นได้นะคะเพราะมันเกิดจากความจืดจางจริงๆค่ะมันเกิดจากการที่ว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยมันมันดีกันมาแค่ระดับหนึ่งอะแต่มันก็ดีมันก็เหมือนกับว่าดีไม่สุดนะหรือสมหวังมันก็สมหวังไม่สุดแล้วที่สำคัญมากๆเลยค่ะคนของคุณเริ่มมีอะไรปกปิดปิดบังกับคุณที่คุณรู้สึกได้ นะคะหรือคุณรับรู้ได้ว่าเขาไปคุยกับคนอื่นนะคะตรงนี้นะคะหรือคุณรับรู้อะไรใดๆก็ได้ว่า เขาเปลี่ยนแปลงไปเย็นชานะคะไม่เหมือนเดิมนะคะอารมณ์จะประมาณแบบนั้นหรือแม้แต่กระทั่งว่าระหว่างคุณกับเขามันไฟกันอะ คุยกันไม่รู้เรื่อง นะคะแล้วตอนนี้เขาก็ไม่ติดต่อไม่สานสัมพันธ์หรือเขานิ่งเงียบหายไปได้หมดทั้งนั้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันจะส่งผลในลักษณะที่ว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเริ่มมีอะไรปกปิดปิดบังนะคะใครที่กำลังมีปัญหาเว้นระยะห่าง ถ้าคุณคิดว่าคุณกลับมาคิดด้วยเหตุและผลว่าคุณกับเขายังมีโอกาสพัฒนาไปต่อได้นะคะใจเย็นให้ผ่านช่วงนี้ไปให้คุยกันด้วยเหตุและผลนะคะต่างๆนานาแต่ถ้าทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีเหตุและผลเนี่ย ความรักจะเกิดการแตกหักนะคะต้องระมัดระวังมากๆเลยเพราะในใจของคุณคุณน่าจะรับทราบแหละคุณน่าจะรู้คำตอบละนะคะลึกๆนะลึกๆแต่เราก็มองว่าคุณก็ไม่อยากจะให้มันจบหรอก แต่บางท่านไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลยนะ แต่มีปัญหาในเรื่องของ อ่าช่วงนี้ เป็นปัญหาของคนรอบข้างอย่างเงี้ย นะคะเป็นปัญหาของคนรอบข้างได้ที่มาสร้างแบบว่า สร้างปัญหาระหว่างคุณกับเขานะคะ บางทีอ่ะมันมีเรื่องของคนรอบข้างเข้ามาพัวพัน ใจค่ะ ใจเขานึกว่าอะไรคะ โอ้ ตัวเอง เขากำลังคุยกับคนอื่นอยู่นี่ ความปรารถนาของเขาน่ะ เขาคุยกับคนอื่นแล้วเขาคิดว่าการคุยกับคนอื่นเขารู้สึกว่าถึงความสบายใจหรือคุยกันด้วยเหตุและผลหรือเขาต้องการใครสักคนหนึ่งก็ได้ที่เขาไปคุยแล้วคุยกันด้วยเหตุและผล นะคะหรือคุยกันด้วยแบบว่า เอ่อเรียกว่าอะไรเนี่ยไม่ต้องมามีนั่งไม่ต้องมานั่ง ปะทะก็ได้ค่ะแต่ถ้าใครนะคะแต่ถ้าใครกำลังมีปัญหาต่อกัน เขาฟ้องมาว่าความรักตรงนี้ถ้าคุยกันด้วยเหตุและผล มันก็จะไปต่อได้แต่เมื่อไหร่ที่มีอารมณ์และไม่มีเหตุมีผล เขาตัดสินใจเลยค่ะ นะคะถ้าทะเลาะกันแรงๆเนี่ยเป็นการตัดสินใจเลยนะคะ การตัดสินใจครั้งนี้อาจจะเป็นการตัดสินใจที่เพื่ออนาคตของเขาเพราะเขารู้สึกว่าอ่ะมันก็น่าจะโอเคละน่าจะสิ้นสุดละนะคะหรือหมายถึงอะไรการจบนี่แหละการตัดสินใจของเขาน่ะแล้วเขาเป็นคนที่ตัดสินใจอะไรแล้วเขาไม่ล้มเลิกนะคะเขาคิดแล้วคิดเลยตัดสินใจแล้วตัดสินใจเลยนะคะอ่าคุณจะไปขวางเขาได้ไหม เรามองว่าเขาไม่สนใจด้วยซ้ำไปถ้าเขาจะตัดสินใจตีตัวออกห่างจากคุณเนี่ยนี่คือความในใจของเขานะคะเพราะฉะนั้นใครที่กำลังมีปัญหาทะเลาะกัน เอ่อให้ให้พยายามใช้เหตุและผลเข้าไว้ให้พยายามประคับประคองช่วงจังหวะเวลานี้เข้าไว้นะคะแต่ถ้าไม่รู้เรื่องมันจะเป็นการเทกันทันทีและอีกอย่างหนึ่งค่ะบางท่านมีเรื่องของปัญหาคนในครอบครัวเข้ามาแทรกแซง นะคะตรงนี้เกิดขึ้นได้เช่นกัน แล้วก็ในบางเคสเขาเริ่มไปคุยกับคนอื่นแล้วทำให้เขาทำให้เขามีทางเลือกนะคะมีทางเลือกหรือมีช้อยให้เลือกในตัวเองว่าเขาจะเลือกเส้นทางไหนเลือกคนไหนที่คุยกันเข้าใจที่คุยกันรู้เรื่องแล้วที่คุยกัน happy นะคะเรามองว่าความในใจของเขาจะเป็นแบบนี้ ลัคนาก็ดูได้ราศีก็ดูได้นะคะ ดูที่ว่า คุณดูแบบไหนและแบบไหนมันตรงกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นกับคุณเนี่ยมันตรงกว่ากันนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะ ระหว่างความรักเนี่ยถ้าใครบอกว่าราศีเดียวกัน ก็ นะคะ ดูผู้กระทำแล้วก็ผู้ถูกกระทำนะคะ หรือใครราศีเดียวกันก็ไปดูที่ลัคนาสินะคะไปดูที่ลัคนา ความรักตรงนี้ค่ะมันเกิดจากการหมดใจจริงๆค่ะ จากการที่ความรักมันหยุดนิ่งจริงๆมันชะงักจริงๆมันมีปัญหาที่มันไม่มีทางออกนะคะแล้วมันเป็นความรักที่คุณรู้สึกได้แบบว่าคุณมอบใจให้กับเขาไปแต่เขาไม่เคยมองเห็นอะไรเลยในตัวคุณ ไม่เคยเห็นคุณค่าอะไรเลยในตัวคุณมีแต่ฝ่ายคุณเองมั้งที่ต้องแก้ไขปัญหามีแต่ฝ่ายคุณเองหรือเปล่าที่ต้องสงบต้องเงียบอย่างเงี้ยนะคะอ่านับจากนี้ไปบทสรุปความรักครั้งนี้เขาฟ้องมาอยู่แล้วนะคะอะไรใดๆที่คุณคิดด้วยเหตุและผลถ้าคุณมีแต่ความทุกข์คุณต้องมีคุณก็อาจจะมีทางเลือกของคุณเองนะคะหรืออะไรที่มันยากจะไปต่อนะคะหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นปัญหาตอนนี้ก็ต้องให้นิ่งอย่างเดียวเข้าไว้นะคะแต่ถ้ามันยากจะไปต่อก็ต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งค่ะมีทางเลือกใหม่ค่ะนะคะทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอดีตทุกสิ่งทุกอย่างนะคะทางเลือกใหม่ก็คืออะไรล่ะ จบนะคะตรงนี้คือการจบต้องระมัดระวังการพลัดพรากการจบการแตกหัก นะคะทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะเขาฟ้องมาว่าอยู่ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณนะคะจะไปต่อก็ต้องรอก็ต้องใจเย็นก็ต้องนิ่งนะคะต้องคิดทบทวนหาทางออกด้วยตัวตนของคุณเองแต่ถ้าจะจบก็หาทางออกด้วยตัวตนของคุณเองเช่นกันนะคะ ไพ่ก็ฟ้องมามากๆเลยค่ะไพ่ยักษ์ใหญ่แล้วล่ะ ไพ่ยักษ์ใหญ่ขึ้นมาแทบครบครบแล้วอะนะคะระวังนิดนึงนะคะการแตกหักการจบการเลิกลา นะคะตรงนี้ สำหรับคนที่มีปัญหา ปัญหาหนักๆด้วย แต่ถ้าความหมายในที่นี้อาจจะมองในมุมกลับ คุณสามารถแก้ไขทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวตนของคุณเองนะคะจะไปต่อมันก็แก้ไขด้วยตัวตนของคุณเอง นะคะถ้าผ่านไปได้ปัญหาเคราะห์ปัญหาความทุกข์ตรงนี้มันก็จะคลี่คลายไปได้เองต้องใช้เวลาค่ะนะคะต้องใช้เวลา มาดูชาวโสดค่ะ ชาวโสดเป็นยังไงบ้างมาดูกัน ชาวโสด โอ้ รักใหม่มานี่คะ พบรักทางไกล พบรักเดินทางพบรักจากสายงานได้ทั้งนั้นเลยค่ะชาวโสดนะคะ อ่าหรือบางท่าน บางท่านเผลอๆได้คนต่างเชื้อชาติต่างศาสนาด้วยนะคะ หรือมีความแตกต่างได้นะคะต่างเชื้อชาติต่างศาสนาก็อาจจะหมายถึงสมมุติยกตัวอย่างคนหนึ่งนับถือศาสนาพุทธอีกคนหนึ่งนับถืออิสลามอีกคนหนึ่งนับถือคริสต์อารมณ์ประมาณแบบนั้นได้หมดเขาเรียกต่างเชื้อชาติต่างศาสนานะคะอ่าแต่บางท่านก็ได้พบรักทางไกลค่ะนะคะแต่ชาวพิจิกส่วนใหญ่ส่วนหนึ่งเลยตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณก็ถ้ามีความรักเข้ามาเนี่ยคุณก็สามารถจัดการบริหารชีวิตได้ นะมีก็คุยไปเรื่อยๆนะคะคุณสามารถเอาอยู่คุณสามารถจัดการได้นะคะแต่เรามองว่าคุณก็มีนะคะและก็บางท่านไม่ใช่มีคนเดียวบางท่านสับรางรถไฟอยู่นะคะ ตรงนี้ บางท่านสับรางรถไฟอยู่ก็ดูว่าเอ๊ะเราจะ เราจะไปกับใครรู้เรื่องเราจะคบกับใครรู้เรื่องอารมณ์ประมาณนั้นได้ถ้าเป็นคุณสับรางรถไฟก็ ตัวเองนะคะวันข้างหน้าก็ต้องตัดสินใจให้ชัดเจนนะ นะคะ ส่วนในบางเคสค่ะ ในบางเคสก็รู้สึกได้อะว่าเงินงานต้องมาก่อนเรื่องของความรักเป็นเรื่องรอง นะคะคุยคุยไปเรื่อยๆค่ะยังเป็นมิตรภาพต่อกันค่ะดูดูกันไปเรื่อยๆนะคะแต่ไอ้คำว่าดูดูกันไปเรื่อยๆเนี่ย อ อยากจะบอกว่า ชาวพิจิกคุณอาจจะมีโอกาสได้พบเจอคู่นะเพราะว่าตั้งแต่เดี๋ยวดาวพฤหัสมาเล็งรักแล้วล่ะนะคะตั้งแต่ดาวพฤหัสมาเล็งรักเนี่ยคุณกำลังจะได้พบเจอคู่ นะคะกำลังจะได้พบเจอคู่และบางท่านนะคะอาจจะหมายถึงอะไรเอ่ยการได้พบเจอคู่ตรงนี้อาจจะมีเกณฑ์การแต่งงานด้วยหรือความชัดเจนในความสัมพันธ์ได้นะคะจะได้คู่เข้ามาส่งเสริมนะคะชาวโสด และช่วงนี้ดาวคู่อยู่มหาอุดอีกอะได้ตำแหน่งมหาอุดนะคะตำแหน่งโดดเด่นมากๆเลยก็จะได้คู่นะคะคู่รักใหม่อย่างเงี้ยนะคะส่วนบางบางท่านได้พบรักในลักษณะที่ว่าเพื่อนเก่า กิ๊กเก่าเออไม่ใช่กิ๊กเก่าค่ะมองว่าเป็นเพื่อนเก่าได้เพื่อนสมัยเรียนได้นะคะอันนี้ก็น่าจะโดดเด่นมากๆนะคะเพื่อนรุ่นพี่นู่นนั่นอะไรได้หมดต่างเชื้อชาติต่างศาสนารักการเดินทางรักทางไกลได้หมดนะคะ อ่าจะได้พบรักนะคะ ส่วนใครที่คุยกันอยู่แล้วนะคะคนที่มีคนคุยอยู่แล้วที่ยังไม่ชัดเจนเดี๋ยวจะมีสถานะที่ชัดเจนแล้วค่ะในความรักนะคะจะมีการไปต่อนะคะจะมีการไปต่อแล้วบ่งบอกถึงความชัดเจนด้วย นะคะ เรารู้สึกว่าคุณกำลังจะได้มีโอกาสดีๆอ่ะคนโสดในเรื่องของความรักนะ ยกยกตัวอย่างยกเช่นเออยกตัวอย่างเช่นสำหรับคนที่จัดการชีวิตได้อะนะคะจัดการชีวิตได้หมายถึงคุณก็ยังไม่คาดหวังคุณก็คุยไปเรื่อยๆแบบนี้แหละเพื่อความสบายใจนะคะอันนั้นคือคนที่จัดการชีวิตได้แต่ตรงนี้จะมองว่า ส่วนหนึ่งเลยค่ะในเรื่องของความรักชาวพิจิกกำลังจะได้พบเจอเนื้อคู่ นะคะ โอ้โห จะได้พบรักอ่ะจะได้เริ่มต้นใหม่สานสัมพันธ์ นะคะกับใครสักคนหนึ่งที่เขาและคุณสามารถเข้ากันได้ดีมาเติมเต็มกันเรามองว่าเป็นการเติมเต็มนะคะแล้วก็โดยบางท่านโดยบางท่านนะ คู่รักทวินเฟรมอย่างเงี้ย นะคะได้หมดเลยค่ะหรือหมายถึงคู่พรหมลิขิตได้ หมายถึงเนื้อคู่ได้ นะคะคุณกำลังจะได้พบเจอแล้ว นะคะซึ่งโดดเด่นมากๆนะคะเขาคนนี้นี่แหละจะเข้ามาเติมเต็มทำให้คุณมีความสุขนะคะจะทำให้คุณมีความสุข ถึงแม้ว่าถึงแม้ว่าในบางคู่จะมีความแตกต่างกันก็ตามแต่สามารถเข้ากันได้ดีค่ะนะคะเรื่องดีๆเกิดขึ้นเร็ววันนี้ความรักดีๆก็กำลังจะเกิดขึ้นในเร็ววันนี้บางท่านได้คู่รักออนไลน์ก็ไม่เสียหายนะคะบางบางท่านได้คู่รักต่างมีความแตกต่างก็ไม่เสียหายนะคะและในบางท่านก็อาจจะหมายถึงว่าวันข้างหน้าบอกแล้วเขาอยากจะได้ความชัดเจน นะคะเขาจะพยายามนี่แหละ คนคนนี้โปรไฟล์ดีนะคะเนี่ย ชาวพิจิก นะคะไม่ว่าคุณกับเขาก่อนหน้านี้เคยเป็นเพื่อนกันหรือเคยโคจรกันหรือเคยคุยกันหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ยิ่งคนที่เป็นเพื่อนกันน่ะ บางทีอ่ะมีโอกาสด้วยนะคะสุดท้ายได้สุดคำตอบก็คือตรงนี้ นะคะเหมือนกับว่าสุดท้ายได้สุดก็มีคนคนนี้แหละนึกถึงคนคนนี้แหละอารมณ์ประมาณแบบนั้นนะคะก็มีด้วย ความสุขค่ะความสำเร็จค่ะความปรารถนาความสมหวังเขาต้องการนะคะเรามองว่าเขาต้องการนะคะ เป็นราศีที่ เป็นราศีที่อ่าน้อยๆที่เปิดมาเนี่ยหนึ่งในราศีเนี่ยความรักดีละ ชาวพิจิก เพราะดาวคู่อ่ะดาวคู่ก็ดาวตัวแทนความรักด้วยได้ตำแหน่งมหาอุดอย่างเงี้ยรักครั้งใหม่กำลังจะเกิดขึ้นน่ะ นะคะมาแล้วค่ะคู่รัก คู่รักครั้งใหม่ด้วย แล้วก็อาจจะหมายถึงอะไรล่ะคู่พรหมลิขิตเก่าๆหรือเพื่อนเก่าได้หมดนะคะตรงนี้ได้ทั้งนั้น หรือกิ๊กเก่า สมัยวัยรุ่นอย่างเงี้ยได้ทั้งนั้นนะคะมาแล้วชาวพิจิกอาจจะมีแนวโน้มมากๆเลยค่ะในวันข้างหน้า การคบค้าสมาคมกันทำให้คุณได้รู้สึกว่าตรงคนคนนี้ได้เชื่อมั่นสร้างความเชื่อมั่นให้กับคุณว่าวันข้างหน้าคนนี้จะร่วมทุกข์ร่วมสุขได้ร่วมสร้างอนาคตได้นะคะเกิดสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นแล้วนะคะชาวพิจิกมิตรภาพใหม่ๆสัมพันธ์ครั้งใหม่ก็หมายถึงความรักครั้งใหม่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณค่ะ คนโสด เขาเรียกว่าอะไรอาบน้ำปะแป้งรอ นะชาวโสด โอ้โหขนลุก ชาวโสดจากนี้ไปค่ะ นะคะความสุขในเรื่องของความรักกำลังมาเยือนคุณแล้วนะคะ แล้วก็มันเป็นความสุขที่เป็นความสมหวังซะด้วยสิมันเป็นความสุขที่บ่งบอกถึงความชัดเจนด้วยแล้วความสุขตรงนี้อาจจะหมายถึงอะไรชีวิตของคุณนับจากนี้ไปคุณไม่ใช่แค่ lucky love คุณกำลังจะ lucky game นะความสุขความสำเร็จชื่อเสียงเกียรติยศมาพร้อมกับความรักจ๋านะคะโดดเด่นมากๆนะคะโดดเด่นมากๆมูเตลูตอนนี้มูเตลูเข้าไว้ถ้าใครอยากจะมีรักที่ดีๆนะคะให้ไปมูเตลูค่ะส่วนใครที่มีรักลับๆรักไม่เปิดเผยรักมีปัญหาระวังมากๆนะคะระวังมากๆในช่วงนี้นะ มันเกิดจากการกระทำนะคะไม่เขาถ้าเขากระทำคุณก็แน่นอนละค่ะมันจะเป็นการมันจะเป็นอะไรที่ คุณจะรู้สึกได้ว่าทางเลือกใหม่มีนะคะไม่เขาก็คุณนี่แหละ โอเคค่ะรักค่ะมาแล้วค่ะความสุขความปรารถนาที่คุณรอคอยที่คุณหวังที่คุณฝันคู่ในฝันคู่ในสเปค นะได้ทั้งนั้นแล้วก็คู่ที่คู่ควรแล้วก็เหมาะสมด้วยชาวพิจิกนะคะนี่คือเรื่องราวของความรักคนโสดที่ดีมากๆนะคะต้องบอกก่อนว่าชาวพิจิกเนี่ย เอ่อ ตามหลักแล้วอ่ะพิจิกเนี่ยความรักช่วงนี้ คนโสดได้พบรักใหม่นะคะยกเว้นจากบางท่านไม่ได้เปิดใจเนี่ยบางท่านก็ชิวๆบางท่านก็จัดการได้อันนั้นก็ว่าไปอีกหนึ่งเคสแต่ส่วนหนึ่งคุณกำลังจะได้พบรักที่ดีงามมากๆนะคะคู่รักที่แม้ว่าเวลากับคุณกับเขานะคะมันผ่านร้อนผ่านหนาวกันมาขนาดไหนก็ตาม บทสรุปสุดท้ายแล้วคุณกำลังจะได้พบเจอกันนะคะตรงนี้ก็น่าจะประมาณนี้ค่ะช่วงนี้กำลังจะทยอยลงคลิปพิเศษก็ไปติดตามกันได้โดยเฉพาะพิจิกพระรหัสจะมาเล็งรักในรอบสิบสองปีนะคะสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับท่านนะคะก็ไปติดตามกันได้ขอบคุณมากๆสำหรับ เอฟ ซี ที่ติดตามที่รับฟังรับชม เอฟ ซี ที่ส่งกำลังใจเข้ามาในคอมเมนต์นะคะแล้วก็ เอฟ ซี ที่สนับสนุนช่องด้วยขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะคนที่มีปัญหาในความรักต้องประคับประคองกันไปนะต้องประคับประคองให้ผ่านช่วงนี้ไปให้ได้นะคะเพราะว่าดาวประจำตัวของคุณเนี่ยช่วงนี้ ไปอยู่ร่วมกับเสาร์ด้วยนะคะก็ต้องประคับประคองกันไปให้ได้ค่ะนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะสวัสดีค่ะ